الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم إذ قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال صلى الله عليه وسلم كل عمل ابن آدم يضاعف الحسنة عشر أمثالها إلى سبعمائة ضعف قال الله عز وجل إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به يدع شهوته وطعامه من أجلي للصائم فرحتان فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه وخلوف فيه أطيب عند الله من ريح المسك صدق الله ورسوله الكريم ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายนะครับผมขอเตือนตัวเองแล้วก็ท่านพี่น้องที่มาร่วมละหมาดจุมอะห์ทุกท่านให้มีการตักวาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการตักวาจะเป็นเสบียงที่ยิ่งสำหรับเราในการที่จะกลับไปหาอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับนะครับเราได้อยู่ในช่วงของเดือนอันทรงเกียรตินะครับก็คือเดือนรอมฎอนนะครับต้องอัลฮัมดุลิลลาห์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามีชีวิตนะอยู่ได้สัมผัสกับเดือนรอมฎอนอีกครั้งหนึ่งนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์เป็นความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงเมตตาเมตตาแก่เราทั้งหลายนะครับการถือศีลอดนะครับก็ถือว่าเป็นฟัรดูเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดกับมุสลิมทุกคนที่จะต้องถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเพราะฉะนั้นนะครับก็เป็นถือว่าเป็นหน้าที่ของเรานะครับเป็นหลักการสำคัญที่นบีบอกว่าเป็นรุกลหนึ่งจากรุกลอิสลามที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติเหมือนกับการปฏิบัติละหมาดนะครับละหมาดเราก็ทิ้งไม่ได้ฉันใดนะครับการถือศีลอดก็ทิ้งไม่ได้ฉันนั้นเพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นหน้าที่ของเราเพราะฉะนั้นอัลกุรอานอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงบอกว่ายาอัยฮัลลซีนาอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนอัลลอฮฺบอกว่าการถือศีลอดได้ถูกนะฟัรดูแก่พวกท่าน นะครับดังที่ได้ถูกเป็นฟัรดูแก่ประชาชาติที่มาก่อนจากท่าน เพราะฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนด นะการถือศีลอดกับเราก็เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่จะต้องได้ใช้ความอุตสาหะ ความมุมานะ ความเพียรพยายามแล้วก็อย่างน้อยต้องมีความซอบัตอยู่ในตัว เพราะการถือศีลอดไม่ใช่เป็นเป็นเรื่องยากและก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย มันเป็นเรื่องของผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า นะครับในรอมในรอมฎอนมีทั้งคนที่ถือศีลและมีทั้งคนที่ไม่ไม่ได้ถือศีล มีปะปนกันไปครับ นะครับเราจะเห็นว่าบางทีบ้านใกล้เราถือศีลอดแต่บ้านใกล้เรือนเคียงเรา ไม่ได้ถือ เพราะฉะนั้นนะครับการถือศีลอดมันจึงเป็นหน้าที่เป็นหลักการที่ยิ่งใหญ่ นะครับ เมื่อเป็นหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอัลลอฮฺจึงบอกว่าละอัลละกุมตัตตะกูน ที่เราถือศีลอดนั้นก็เพื่อว่าเราจะได้เป็นคนที่กลัวอัลลอฮฺ ตักวาก็คือกลัวอัลลอฮฺ เพราะฉะนั้นที่เราถือศีลอดเพราะเรากลัวอัลลอฮฺ เรากลัวการอาซาบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ ในทางตรงกันข้ามคนที่ไม่ถือศีลอดก็คือคนที่ไม่กลัวการอาซาบของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นถ้าเขายังคงได้ละเลย ก็ไม่แตกต่างอะไรกับเรื่องละหมาดเขาก็คงจะละเลยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นครับท่านพี่น้องครับนะครับ คนที่กลัวอัลลอฮ์ก็คือคนที่ถือศีลอด และหมั่นเพียรพยายามในการที่จะปฏิบัติให้ครบ นะครับเราต้องถือศีลอดให้ครบสามสิบวันในขณะเดียวกันท่านพี่น้องครับเราอยู่กันเป็นครอบครัว เราอยู่กันเป็นครอบครัวเพราะฉะนั้นเราถือศีลอดภรรยาเราต้องถือศีลอดด้วย เราถือศีลอด ลูกเราต้องถือศีลอดด้วย ถ้าลูกเราไม่ถือศีลอดเราต้องจัดการ มันเป็นหน้าที่ของผู้ผู้ผู้ปกครองที่จะต้องจัดการลูกของเรา เราจัดการอย่างไรครับท่านพี่น้องครับ ในเรื่องของลูก เพื่อให้เขาได้ได้ได้ปฏิบัติเหมือนกับเราปฏิบัติ เด็ก เราต้องฝึกเขา เราต้องฝึกเขาให้เขาได้เพียรปฏิบัติ นะครับ นะอาจจะเป็นช่วงเจ็ดขวบแปดขวบนะฝึกให้เขาถือศีล อาจจะได้สักครึ่งวัน อัลฮัมดุลิลละห์ ฝึกไปเรื่อยๆครับฝึกไปเรื่อยจนกระทั่งสิบขวบฝึก จนกระทั่งเขาเกิดความเคยชินในการถือศีล เราอย่ากลัวว่าลูกเราหิว นะเราเป็นผู้ใหญ่บางทีอาจจะโอ้โห นะฉันกลัวลูกฉันจะหิวให้เขากินไปเถอะเดี๋ยวให้เขาเอากินบะเล็กก่อนค่อยค่อยค่อยว่ากัน เวลาเขาสิบสามสิบสี่แล้ว โอ้ตอนนี้พูดยากแล้ว ลำบากแล้วจะบังคับเขาจะตีเขาก็ไม่กล้าละ ไม่กล้าแล้วไม่กล้าตีลูกแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อบางทีเขาอาเกนบะเล็กเขาก็ ไม่เคยชินกับการถือศีลอดเขาก็ไม่บวชนะ เขาก็ไม่ทำนะ เพราะฉะนั้นนะครับ หลักหลักของของคนเป็นผู้ปกครองนะก็ต้องฝึกลูกตัวเองนะผู้นำครอบครัวต้องฝึกลูกตัวเองให้ให้ถือศีลอด เรายังมีชีวิตอยู่นะครับเรายังมีชีวิตอยู่เราทำเราทำตามความสามารถของเรา แต่แล้วถ้าเมื่อเราตายไปนะวัลลอฮุอาลัมละ เขาจะทำอย่างไรเขาจะไม่ทำเขาจะอย่างไรก็แล้วแต่นะครับวัลลอฮุอาลัม เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องครับนี่คือหน้าที่ของเรานอกเหนือจากตัวเองได้ปฏิบัติแล้ว ผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราก็จะต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติเหมือนกับเรา เราจะเห็นว่าในเรื่องของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน นะครับมีหะดีษบทหนึ่งที่ หลายๆคนได้ฟัง หลายๆคนได้ยินเป็นหะดีษกุดซี ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า กุลุอามัลอิบนิอาดัมยุฎออะฟุลฮัสนะฮ์อัชรุอัมซาลิฮาอิลาซับอะมิอะฮ์ดิฟินนบีบอกว่างานการ ทุกอย่างของลูกหลานอาดัม นะ จาก เอ่อ สิบเท่า จะได้รับผลผลบุญอย่างน้อยสิบเท่าจนกระทั่งถึงเจ็ดร้อยเท่า ตั้งแต่สิบเท่าจนกระทั่งถึง เจ็ดร้อยเท่า นี่คือผลบุญที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบแทนให้กับเบาผู้จงรักภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเบาผู้ที่เชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามอัลลอฮฺอัลลอฮฺจะให้ผลบุญตั้งแต่สิบเท่าจนกระทั่งถึงเจ็ดร้อยเท่า นะและนบียังได้กล่าวบอกว่า อิลลัสซิยาม นอกจากการถือศีลอด นะนอกนอกจากการถือศีลอด นะครับฟะอินนะฮูลีวะอานะอัจซีบิ อัลลอฮ์บอกว่า มันเป็นกรรมสิทธิ์ของข้าเป็นเอกสิทธิ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะ อัลลอฮ์บอกงั้นนะการถือศีลอดเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์โดยเฉพาะ ที่อัลลอฮ์บอกอย่างนี้ บอกผ่านนบีในหะดีษกุดซี บอกผ่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่าเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ นะครับในการถือศีลอดในการที่พระองค์อัลลอฮ์จะทรง ตอบแทนกับผู้ที่ถือศีลอด อัลลอฮ์บอกนะอัลลอฮ์เป็นคนจัดการเองนะครับ เพราะอะไรครับที่อัลลอฮ์บอกว่าพระองค์จะทรงจัดการเพราะเนื่องมาจากว่า คนที่ถือศีลอดนั้นยะดะชะฮวะตะฮูวะตออามะฮูมินอัจลีเพราะว่าเขาได้ละทิ้ง อารมณ์ตัณหาความอยากและทิ้งอาหารเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นที่เราถือศีลอด ที่เราไม่ไปกินไม่ไปดื่มไม่สามารถระงับอารมณ์ได้ความโกรธได้ระงับอะไรต่างๆได้ความอยากความต้องการได้ที่เราทำนั้น เราทำเพื่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อเราทำเพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะทรงตอบแทนเรา เป็นผลงานชิ้นโบแดงของเราเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ และยังมีหะดีษที่บอกว่าคนที่ถือศีลอดจะเข้า ประตูประตูหนึ่งที่เป็น ประตูที่โดยเฉพาะสำหรับคนถือศีลอดก็คืออัรรอยาน ประตูที่ชื่ออัรรอยานเป็นประตูที่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมการสำหรับคนที่ถือศีลอด นะครับนบีอัลลอฮ์บอกต่อนะโดยผ่านนบีบอกว่าลิซออิมิฟัรฮะตานสำหรับคนถือศีลอดนั้นมีการดีใจอยู่สองสองครั้ง นะครั้งหนึ่งในขณะที่ถือศีลอด นะครับเวลาเราเวลาเราได้เวลาละศีลอดเราดีใจ ดีใจที่เราได้สามารถ แก้ นะละศีลอดนะเป็นความดีใจเพื่อให้เราร่างกายสดชื่นหลังจากเราอดต้องยอมรับว่าการอดต้องต้องต้องอดทนไงโอ้โหมันยากมันมันมันทดสอบอีหม่านของเราจริงๆนะ เพราะงั้นเวลาเราละได้เวลาละศีลอดแล้วเราละศีลอดอัลฮัมดุลิลลาห์เราดีใจ เป็นเนียมัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และอีกครั้งหนึ่งที่เราดีใจก็คือ ในขณะที่ลิกออาร็อบบีเมื่อเรากลับไปหา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านพี่น้องครับ เป็นความดีใจของคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์จริงๆเพราะว่าในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกดุนยาเราทำเพื่ออัลลอฮ์ เพราะงั้นเมื่อเรากลับไปหาอัลลอฮ์แล้วเนี่ยแน่นอนครับเราก็ดีใจเพราะว่าเรากำลังรอการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการที่พระองค์จะทรงตอบแทนเรา เป็นความดีใจอ่ะ มีหะดีษบทหนึ่งบอกว่า ในวันกิยามะห์วันที่วิกฤต วันที่เข้าได้เข้าเข็มจะลงนรกจะขึ้นสวรรค์ วันนั้นเนี่ยมีสองสิ่งที่จะช่วยเราได้ หนึ่ง อัลกุรอาน สองการถือศีลอด ที่มันจะขอชะฟาอะห์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับคนที่ถือศีลอดให้กับคนอ่านอัลกุรอาน เพราะฉะนั้นอัลฮัมดุลิลลาห์ ในโลกดุนยาเราทำเพื่ออัลลอฮ์เราถือศีลอดตลอดชีวิตของเราเพราะฉะนั้นในวันแห่งวิกฤตในวันกิยามะห์ในวันที่เราอาจจะเป็นวันวิกฤตสำหรับเราว่าจะลงนรกหรือจะขึ้นสวรรค์ การถือศีลอดจะขอชะฟาอะห์ ขอลุกโทษให้กับเราณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้น นี่นี่นี่คือสิ่งที่เป็นรางวัล และสำหรับคนที่ไม่ถือศีลอดล่ะครับ คนที่ไม่ถือศีลอดทำไงครับ วิกฤตแล้วครับ วันที่ไปเจออัลลอฮ์ กุรอานก็ไม่อ่าน บวชก็ไม่บวช และจะเอาอะไรไปช่วย จะมีอะไรช่วยเหลือเขาในวันนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมครับต้องเตรียมตะซาวะดูฟะอินคอยรัซาดิตตักวาทั้งหลายจงตาเตรียมเสบียง เสบียงที่ดียิ่งคือการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราจะเห็นว่า ในเรื่องของการบัญญัติการถือศีลอด นะ ประเด็น นะ ประโยชน์ การถือศีลอดนั้นมีประโยชน์ ประโยชน์ที่ได้รับจากการถือศีลอด นักวิชาการได้บอกว่า ประเด็นแรกนะครับตะฮกีกตักวัลลอฮิฟิลอิสติญาบะลิอัมริฮิ ประเด็นแรกคือเมื่อเราถือศีลอดนั้นมันจะทำให้ บรรลุ ถึงซึ่งการตักวาต่ออัลลอฮ์ เป็นการปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นคนที่ถือศีลอด เป็นคนที่ย่างก้าวประสบความสำเร็จในการที่เราเป็นคนมุตตะกีน เป็นคนที่กลัวอัลลอฮ์ อย่างแท้จริงอ่ะ เพราะฉะนั้น ถ้า เรากลัวอัลลอฮ์ เราต้องถือศีล แต่ถ้าคนไม่ตัวไม่กลัวก็เป็นเรื่อง เอกสิทธิ์ของเขานะครับ เพราะยังมีคนที่ไม่ยอมถือศีลยังมีอยู่ในสังคม ยังมีอยู่ นะครับถ้าเป็นลูกหลานเราก็ยาซุบิลละ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนที่ถือศีลอดเป็นคนที่ทำให้การตักวาต่ออัลเลาะห์บรรลุเป้าหมาย ละอัลละกุมตัตตะกูน เพื่อ เป็นการย้ำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นที่สองการถือศีลอดนั้นจะทำให้เราตะวีดุนนัฟอะลัสซับ จะทำให้ตัวของเราเคยชินกับความอดทน การถือศีลอดทำให้เราเป็นคนที่มีความอดทนอดกลั้น ไม่ใช่อดกลั้นกับเรื่องอาหารอย่างเดียวนะ อดกลั้นต่อเรื่องนัฟซู ความอยากความต้องการ ชีวิตของคนเราเนี่ยอยากทุกเรื่องเห็นอะไรก็อยาก เจอผู้หญิงก็อยาก เจออาหารก็อยากเจอทุกอย่างอยากหมดนะมนุษย์ แต่ว่าเวลาเวลาเราถือศีลอดแล้วความอยากต่างๆเหล่านี้ จบลงนะ จบลงเพราะการถือศีลอดนั้นจะต้องงดจากสิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราถือศีลอดนั้นจะทำให้เรานั้นเป็นคนที่มีความอดกลั้น มีความขันติมีความอดทน คนคนที่ ไม่ถือศีลอดเขาจะไม่รู้สึก ว่าเอ้ยไอ้ถือศีลอดเนี่ยมันต้อง ยากนะ มันต้องลำบากนะ เขาไม่รู้สึกนะครับแต่คนที่มีความรู้สึกคือคนที่ถือศีล จะจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่หิวอะท่านพี่น้อง ปฏิเสธไม่ได้ว่าการถือศีลอดแล้วมันหิวปฏิเสธไม่ได้แต่ที่เราไม่กินน่ะเพราะเรากลัวอัลลอฮ์ ที่เราไม่กินน่ะเพราะเรากลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเชื่อมั่น ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ประเด็นต่อมานะครับการถือศีลอดนั้นจะทำให้มนุษย์เคยชินต่อการทำความดี อย่างไรครับท่านพี่น้องครับ เพราะการถือศีลอดไม่ใช่เพียงเฉพาะ เราอดอาหารอดเครื่องดื่ม แต่การถือศีลอดในรอมฎอนนั้น มันรวมหมายความว่าเราจะต้องปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการซอดากอฮ์ ซึ่งมันเป็นความดีทั้งหลาย ที่เราจะต้องเพียรพยายามในขณะที่ปากเราอด และในขณะเดียวกันเมื่อเราอดเราก็ต้องอ่านอัลกุรอาน ใช้เวลาให้เหมาะสมกับพฤติกรรมที่ดีๆนะอ่านอัลกุรอานมีเงินบริจาค ทำให้เยอะๆตามความสามารถ ของเราที่เรามีความสามารถที่จะปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเวลารอมฎอนเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดความเคยชินในความประพฤติในการปฏิบัติสิ่งที่เป็นสิ่งที่ดีๆเมื่อเรา รอมฎอนเราปฏิบัติในสิ่งที่ดีมันก็จะส่งผล ว่าเวลานอกรอมฎอนเราก็จะเอาสิ่งที่ดีๆที่เราปฏิบัติในรอมฎอนไปปฏิบัตินอกรอมฎอน เมื่อเรารอมฎอนเราอ่านกุรอาน นอกรอมฎอนเราก็อ่านอัลกุรอาน เมื่อในเมื่อรอมฎอนเราบริจาคนอกรอมฎอนเราก็บริจาค นี่คือคือผลตามมาจากการที่เราได้ประพฤติปฏิบัติความดีต่างๆในช่วงรอมฎอน ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ เราจะเห็นว่าเป้าหมายของการถือศีลอดคือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ มันมีเป้าหมายรองในหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ซูมู ตะซิฮู ซูมูตะซิฮู ท่านทั้งหลายจงถือศีลอดและมันจะทำให้สุขภาพดีนบีบอกงั้นนะ การถือศีลอดจะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้น ในทางการแพทย์ ไม่ว่าจะแพทย์ต่างประเทศหรือว่าแพทย์ในเมืองไทยที่เป็นมุสลิมได้วินิจฉัยออกมาอย่าง ทั่วถึง บอกว่าการถือศีลอดนั้น มันจะช่วย ล้างกระเพาะของเรา ล้างลำไส้ของเรา จะช่วยทำให้ คอเลสเตอรอลในร่างกายของเราลดน้อยลง จะทำให้โรคต่างๆในร่างกายของเราไม่ว่าจะเป็น โรคความดันโลหิตสูงโรคไขมันโรคต่างๆมีอาการดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ หลายคนอาจจะมีข้ออ้างว่า ฉันบวชไม่ได้เพราะฉัน มีนู่นมีนี่เป็นโรคกระเพาะโรคนู้นโรคนี้ แต่นบีก็บอกว่าการถือศีลอดนั้นจะทำให้สุขภาพดี และก็ดีจริงๆนะครับ ดีจริงๆเวลาเราถือศีลอด ทำให้การขับถ่ายทำให้อะไรเป็นเป็นเป็นระบบเป็นระเบียบที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางไว้ นะครับก็ถือว่านะครับใครที่มองว่า ถือศีลอดแล้วจะทำให้สุขภาพแย่ นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งนบีบอกว่าซูมู ตัซิฮูนะท่านหลายจงถือศีลอดและมันจะทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงอินชาอัลลอฮ์อะกูลุกอลีฮาดะวะซัลลัลอาซีมลีวะลักุม วะลิซาลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันกะซีรันฏอยยิบันมุบารักันฟีฮ์กะมายุฮิบบุร็อบบุนาวะยัรฎอ อัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดุอันนะนบียะนามุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีนอัมมาบะ ฟะยาอัยยูฮันนาสอิตตักุลลอฮ์ฮักกะตุกาติฮ์วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะตัซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอันวะลาตะฟัรรกูอินนะซัลหะดีษกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรัลฮัดฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะชัรรุลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลมุฮดะซะตินบิดอะฮ์วะกุลบิดอะตินฎอลาละฮ์วะอะลัยกุมบิลญะมาอะฮ์ฟะอินนะยะดัลลอฮิมะอันญะมาอะฮ์วะมันชะดะชะดะฟินนารอินนัลลอฮุวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกวัลมุชริกีนวะดัมบิรอาดะวะดัมมิรอาดะอัดดีนวะจัลฮาซัลบะลาดะอามินันมุตมะอินนะวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาฮับลานามินอัซวาจินาวะซุรริยาตินากุรรตะอยุนวะจัลนาลิลมุตตะกีนะอิมามาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮัสนะวะฟิลอาคิเราะติฮัสนะวะกินาอะซาบันนารอิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุอินนัลลอฮะยะมุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอันิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนฟะอูฟะอูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตันกุดุลอัยมานบะดะตักีดิฮาวะกัดญัลลอฮุอะลัยกุมกะฟีลาฟัสกุลอะซีมยัชกุรกุมวัชกุรูอะลานิอามิยะซิดกุมวะลาซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะละมุมาตัศนะอูนอะกิมิสศอลายะรฮัมกุมุลลอฮ์